เรื่องเล่า มาม่าระเบิดในไมโครเวฟ เช้าวันหนึ่งในห้องพักเล็กๆ กลางเมือง มีเสียง ตึง ดังขึ้นจากไมโครเวฟ ชายหนุ่มที่อาศัยอยู่คนเดียวเพิ่งตื่น เขากำลังหิว และคิดว่า ต้มมาม่าพร้อมไข่สักฟองในไมโครเวฟ น่าจะเร็วดี เขาเทน้ำใส่ภาชนะ ใส่มาม่า และตอกไข่สดลงไปตรงกลาง ก่อนจะปิดประตูไมโครเวฟ แล้วหมุนเวลาไป สาม นาที จากนั้นเขาก็โน้มตัวมองเข้าไปในช่องกระจกแสงส้มเล็กๆ ที่กำลังหมุน ตอนแรกทุกอย่างดูปกติ แต่ไม่ถึงครึ่งนาทีสุดท้าย ปั้ง เสียงระเบิดดังลั่น พร้อมควันขาวทะลักออกจากขอบประตู กลิ่นไหม้ของไข่อบอวล ฮ่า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 เขารีบเปิดไมโครเวฟ ภายในเต็มไปด้วยเศษเส้นมาม่าและไข่ที่แตกกระจายทั่วผนังด้านใน เหมือนสนามรบขนาดย่อม เขายืนอึ้ง พร้อมกับเรียนรู้บทเรียนสำคัญข้อหนึ่งในชีวิต อย่าทำอาหารโดยไม่เข้าใจหลักการของไมโครเวฟ ทำไมไข่ถึงระเบิดในไมโครเวฟ ไมโครเวฟไม่เหมือนเตาแก๊สหรือหม้อไฟฟ้า มันทำงานโดยการส่งคลื่นไมโครเวฟเข้าไปกระตุ้นโมเลกุลของน้ำภายในอาหาร ให้สั่นสะเทือนอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นความร้อนจากด้านในสู่ด้านนอก สิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาหากอาหารมีเปลือก หรือผิวหนังที่ปิดสนิทไม่ให้ไอน้ำระบายออก ในกรณีของไข่ ไข่มีเยื่อบางๆที่เก็บความชื้นเอาไว้ข้างใน เมื่อถูกคลื่นไมโครเวฟ ความร้อนจะก่อตัวจากด้านในทำให้น้ำในไข่กลายเป็นไอ เนื่องจากไม่มีทางออก แรงดันภายในเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด ระเบิด อุณหภูมิในไมโครเวฟสามารถสูงกว่า ร้อย องศาเซลเซียสได้ในบางจุด สอง เกิดควันหรือไฟไหม้ ถ้าภาชนะไม่เหมาะสม เช่น พลาสติกบางชนิดจะละลายและติดไฟได้ ไขมันที่ร้อนเกินไปอาจลุกไหม้ สาม กลิ่นไหม้และคราบที่ทำความสะอาดยาก ไข่หรืออาหารที่ระเบิดจะกลายเป็นคราบเหนียวติดผนังด้านใน ซึ่งอาจปล่อยกลิ่นไหม้ต่อเนื่องหลายวัน วิธีใช้ไมโครเวฟอย่างถูกต้องละเอียดครบทุกขั้นตอน หนึ่ง ตรวจสอบภาชนะ ใช้เฉพาะภาชนะที่มีสัญลักษณ์ Microwave Safe ห้ามใช้โลหะ สแตนเลส หรือภาชนะที่มีขอบเงินขอบทอง ถ้าเป็นพลาสติก ควรเป็นชนิดทนความร้อนสูง หรือ พี พี หรือ Microwave Safe Plastic ห้ามใช้กล่องโฟม หรือพลาสติกบาง เช่น กล่องข้าวใส่ข้าวแกงทั่วไป สอง เตรียมอาหารให้ปลอดภัย อย่าใส่ฝาปิดแน่น ให้ปิดหลวมๆ หรือใช้ฝาครอบไมโครเวฟเฉพาะ สาม ต้องเวลาอย่างระมัดระวัง เริ่มอุ่นในช่วงสั้นๆ เช่น สามสิบ วินาทีแล้วเปิดดู หรือลองคนให้ความร้อนกระจาย อย่าปล่อยให้เครื่องทำงานโดยไม่มีอาหารข้างใน เพราะอาจทำให้หลอดไมโครเวฟเสีย สี่ เปิดประตูไมโครเวฟอย่างปลอดภัย เมื่อหมดเวลารออย่างน้อย สิบถึงสิบห้า วินาทีก่อนเปิด เปิดประตูจากด้านข้างเพื่อหลีกเลี่ยงไอร้อนพุ่งใส่หน้า ใช้ผ้าหรือถุงมือจับภาชนะร้อน ห้า ทำความสะอาดเป็นประจำ ใช้น้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวอุ่นๆ เช็ดภายในเพื่อลดกลิ่นและคราบ อย่าใช้น้ำยาล้างจานแรงที่อาจกัดพลาสติกหรือโลหะภายใน เคล็ดลับเสริมสำหรับมือใหม่ ถ้าอยากทำมาม่าใส่ไข่ในไมโครเวฟ ให้ทำแบบนี้แทน หนึ่ง. เทน้ำใส่ภาชนะไมโครเวฟ ปิดฝาหลวมๆ แล้วอุ่นให้น้ำร้อนเดือด สองถึงสาม นาที สอง. เปิดออกใส่มาม่าลงไปแล้วอุ่นต่ออีก สอง นาที พอเส้นนิ่มค่อยตอกไข่ลงไปตอนสุดท้าย แล้วใช้ความร้อนต่ำ power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อุ่น สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีเท่านั้น หรือดีกว่านั้น ใช้ความร้อนที่เหลือในน้ำและเส้นให้ไข่สุกเองดีกว่า แบบนี้จะปลอดภัยกว่า ไม่ควรอุ่นอาหารที่ห่อฟอยล์หรือกระดาษโลหะ อาหารที่มีน้ำมันมาก เช่น เบคอน ควรใช้ทิชชู่รองไว้เพื่อลดการกระเด็น สรุปบทเรียนจากมาม่าระเบิด ไมโครเวฟไม่ใช่ศัตรู แต่ต้องรู้จักมันให้ดี ความร้อนของมันมองไม่เห็นและกระจายไม่เท่ากัน ของเล็กๆ อย่างไข่ จึงกลายเป็นระเบิดจิ๋วได้ง่าย เรื่องเล็กน้อยอย่างมาม่าพร้อมไข่ จึงอาจกลายเป็นบทเรียนแพงแสนแพงได้ ถ้าเราไม่รู้จักระวัง
คุณที่รับชมและให้กำลังใจครับ